สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Thamonwan Chaleepa อีกครั้งนะคะ วันนี้มีแนวทางหวยบนล่างรัฐบาลไทย งวดวันที่ 17/1/2565 ค่ะ ขอสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆค่ะ ช่อง Thamonwan Chaleepa เป็นแนวทางเสี่ยงโชคสลากกินแบ่ง รัฐบาลไทยเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เลขบน 2 ตัวนะคะ มี 51 52 61 62 71 72 เน้น 71 และก็ 72 ค่ะ แล้วก็มีเลขบนอีกใบนะคะ มี 71 72 471 472 ค่ะ แล้วก็มีเลขบนอีกใบนะคะ มี 451 461 471 ค่ะ แล้วก็มีเลขบนอีกใบนะคะ มี 452 462 472 ค่ะ แล้วก็มีเลขบนอีกใบนะคะ มี 04 05 04 04 08 34 38 ค่ะ แล้วก็มีเลขบนอีกใบนะคะ มี 81 82 91 92 ค่ะ แล้วก็มีเลขล่าง 2 ตัวนะคะ 82 แล้วก็ 83 ค่ะ แล้วก็มีเลขล่าง 2 ตัวอีกใบนะคะ มี 46 47 78 96 97 98 เน้น 47 แล้วก็ 997 ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางหวยบนล่างรัฐบาลไทยงวดวันที่ 17/1/2565 ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Thamonwan Chaleepa ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ